โอเคขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง
Memory GP
ผมท็อป Memory TP
ปาง Memory GP ค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวเป็น Hot Cup มาม่าของประเทศไทยนี่แหละเนาะประเทศไทยทำอันนี้เป็นรสอะไร
รสหม่าล่า
นี่คือกล่องนี้มันราคา35 บาทนะครับผมก็คือนี่ของเขานะเป็นไงโอ้ย
เขามีวิธีบอกด้วยนะ
นี่มีวิธีบอกอย่างอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะเดี๋ยวเราจะเปิดกันเลยนะครับผมที่จริงอะเปิดออกมามันไม่ใช่อย่างนี้เว้ยเปิดออกมามันจะมีอันนี้ด้วยนะครับผมนี่มันจะมีอันนี้ที่ปิดมาม่านะแต่พวกเราลืม
นี่มันเลยเป็นสภาพแบบนี้
เปิดไมค์นะนี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูใกล้โหอุ้ยสว่างจ้าสว่างจ้าบอกเลยสว่างจ้า
เราต้องเอาถุงอันนี้ออกก่อนไหม
ใช่
แล้วก็ต้องเทน้ำลง
นี่ก็คือผงตัวสารที่ทำความร้อนนะครับเออใช่สารที่ทำความร้อนนะ
ใส่ถุงนี้ลงไป
นี่ส่วนนี้ก็คือเป็นผงหม่าล่านะครับผมเป็น
เราต้องฉีกถุงออก
ตีถุงออกก่อนนะครับผมขั้นตอนแรกนะ
นี่ไง
นี่คือพวกเราจะมารีวิวให้ดูเลยนะคนที่แบบไม่เคยทำนะให้รีบใส่น้ำเลยไหม
มันจะเป็นแบบ แล้วก็เอาลงไปแล้วก็เทน้ำลงไปเลยมันจะเป็นแบบไหนอะแล้วถ้วยมันจะไม่ละลายเหรอใส่ไปอีกเลยใส่ไปอีก
นี่เดี๋ยวใส่น้ำเลยนะ ไม่ละลายไม่ละลาย นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
เอาอีก
นี่ประมาณนี้ให้คุณผู้ชมดูก่อนนี่นะผมใส่น้ำประมาณนี้นะอ่ะไม่น่าจะเห็นหรอกมั้ง
พอแล้ว แล้วก็แกะถุงบะหมี่ปรุงสำเร็จรูปและโอ๊ยตกใจ
ว้าย
ถูกไหมอะถูกแล้ว
อุ้ยทำไมมันฟูขนาดนี้
อ๋อก็ถูกแล้วก็แบบนี้ไง
เฮ้ยมันมีกลิ่นด้วยนะเฮ้ยมันใส่น้ำเยอะเกินไปหรือเปล่ามันฟูขึ้นมาเลยอ่ะ
เราใส่ผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดถูกแล้ว แต่น้ำมันน่าจะเยอะไปนะคุณผู้ชมอุ้ยมันเยอะไปปะน้ำมันเยอะไปแน่นอนเลยจริงเยอะไปเยอะไป
เราต้องเอาน้ำใส่ในนี้หรือเปล่า
เอาใส่มาใส่ทั้งคู่ใส่ทั้งคู่ นี่นะเดี๋ยวเราใส่น้ำตรงนี้เลยนะครับผมใส่กลัวกลัว
พอแล้ว
นี่ใส่ประมาณนี้ใส่ประมาณนี้โอเคประมาณนี้นะก็อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะ
แล้วก็รอ
นี่เดี๋ยวใส่ผงมาล่าผงมาล่าหรือผงมาล่า
ปิดฝาด้วย เขายังไม่ได้ใส่เลย
ใช่เหรอ
ปิดฝาก่อน
ปิดฝาเฮ้ยน่ากลัวนะตกใจเลยเมื่อกี้ที่มันฟูขึ้นมา นี่เดี๋ยวช้อนส้อมอยู่ไหนช้อนส้อมนี่นะ
ว่ามันไม่ร้อนเลยอ่ะ
ช้อนส้อมให้มาก็เป็นพลาสติกนะผมนี่ช้อนพลาสติกนะ
ใช่แล้ว
สีดำๆถ้าทำจริงๆถ้าใส่ผักนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ
ร้อนเองได้ไม่ต้องเติมไม่ต้องเวฟไม่ต้องเติมน้ำร้อน
ไม่ต้องต้มไม่ต้องต้ม
เออนั่นแหละ ใช่เหรอ
อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นของไทยนะเพราะว่าที่จริงอะของญี่ปุ่นของจีนน่าจะมีแล้วแต่นี่น่าจะเป็นแบบแบรนด์ของไทยเลยนะเพราะว่าแบบของญี่ปุ่นน่าจะใหญ่กว่านี้ผมเห็นประมาณ 400 500รอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเราใส่ผงมาล่าเลยดีกว่าปะ
มันไม่ร้อนเลยอ่ะ ไม่อย่าเพิ่งซีเปิดเลย
เฮ้ยเริ่มร้อนแล้วมันเริ่มร้อนแล้วปะใส่ผงมาล่าเลยปะดูข้างล่างร้อนดูจับดูจับดูร้อนเลยนี่จับแบบอุ้ย
โอ้
เฮ้ย มันร้อนเกินเลยคุณผู้ชม
เปิดสิ
อ่ะนี่เปิดเลยเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะใส่ผงมาล่ากันนะครับผม น้ำยังไม่ค่อยร้อนแต่ข้างล่างร้อนแล้วร้อนเลยอ่ะร้อนเลยเดี๋ยวมันก็ร้อนเดี๋ยวมันก็ร้อนจริงๆจริงๆเขาเห็นเขาพูดกันเห็นเจ้าอื่นเขารีวิวนะ
เราทำผิดวิธีแน่นอนเลย
ถูกแล้ว
ถูกแล้วเราใส่น้ำข้างล่างเยอะไป
โอ้ยผงมาล่าคือแดงๆเลยนะมันจะเหมือนที่เรากินไอ้มาม่าเผ็ดป่าวะอุ้ยหอมหอมเลยเหมือนต้มยำหมาล่าเหมือนต้มยำเขาบอกว่าถ้ากินหมาล่าจะลิ้นชาโอ้ถ้ามีเนื้อถ้ามีผักใส่ผมว่าอร่อยเลยนะจากนั้นก็รอนะครับผมรอประมาณ
มาม่าเผ็ด
10-15 นาทีใช่ไหมประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเรา warp ไปเลยนะผมโอเค let's go เดี๋ยว
5 ถึง 10 นาที
warp ไปเลย นี่ก็คือหลังจากที่เรารอประมาณ10 นาทีไหมประมาณนั้นตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับผม
ถึง เห็นควันมันไหม
นี่เห็นควันไหมนี่น่าจะเห็นนะเดี๋ยวเราซูมให้คุณผู้ชมดูวิววิววิวตรงนี้น่าจะเห็นนะครับผมควันมันเริ่มแรงแล้วเดี๋ยวลองเปิดให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวประมาณ10อันนี้แค่10
เปิดได้ไหม
นาทีนะอุ้ยถือว่าควันมันร้อนเลยนะนี่ดึงตรงนี้ขึ้นอีกนี่จากตรงนี้
เปิดไงอ่ะ อืม
อุ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แม่งสุกไม่ค่อยเยอะเลย
คือกลิ่นคือ
เหมือนหมาเลย
หอมมากหอมมากเฮ้ยเดี๋ยวเราโชว์ผลิตภัณฑ์เขาหน่อยนี่เอายกขึ้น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 ก่อนเดี๋ยวใส่เขาก่อนโหนี่เดี๋ยวมันดูไม่สวยนะอันนี้คือฝามันนะนี่โชว์อย่างนี้นี่
ใช่
เดี๋ยวเรารอประมาณอีก5 นาทีนะน่าจะได้กินแล้วนะผม อุ้ยเราต้องกินอย่างนี้ไหมคุณผู้ชมหรือว่าต้องรอให้มันเย็นก่อนนะฮะ
เรามันยังไม่ได้เลย
เออน้ำลายไหลทำไม
<laughs> มันต้มยำเลย
หิวนะ ใช่มันหอมมากเลยนะมันหอมมากหอมมากน่ากินมาก
แค่35 บาทเท่านั้นเองนะ
ถ้าถามว่าราคากับประสบการณ์นะผมว่าเอาประสบการณ์ถือว่าคุ้มนะเนี่ยกินอันนี้1ป๋องนะแล้วก็ครั้งต่อไปก็กินมาม่า6ห่อละ6 บาทตลอดเลยนะเฮ้ยมันไม่แพงนะ35 บาทเองเป็นไงล้อคือควันมันเยอะมากนะไม่ใช่ beauty blogger ถ้าใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้เรารีวิวอะไรนะผมสามารถติดต่อได้ที่ข้างล่าง description นะผม ก็คือเราจะรีวิวให้เต็มที่เลยถ้าอร่อยจริงก็บอกว่าอร่อยถ้าไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อยฮะก็บอกไม่อร่อยนั่นแหละ
อันนี้คือการบังคับ
อร่อยก็บอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะครับผมสามารถจ้างเราได้นะหรือว่าให้มารีวิวฟรีก็ได้ผมรีวิวให้เนาะคุยกันได้ผมหลังไมค์คุยกันได้นะสามารถเจรจาอะไรกันได้เดี๋ยวเราจะรีวิวให้โอ้ยร้อนอีกแล้วอ่ะ
เอาขอมือหน่อย
เห็นเขารีวิวเยอะนะว่าอร่อยนักอร่อยหนาอุ้ยดูไอ้ขึ้นดิไอ้ขึ้นตรงนี้ไอ้ขึ้นตรงนี้นี่เราได้ไข่มา1ฟองอะใส่ไปเลยใส่ไปเลยไม่เป็นไรใส่ไปเร็วๆ
มันร้อนนะ โอ้ยไม่ร้อน
ใส่ไปใส่ไปเลย
ตอกใส่เลยเหรอ
ตอกใส่เลยนี่คือเราหาของมาใส่นะก็คือเป็นไข่ว้ายเอาใส่ตรงกลางใส่ตรงกลางเอาใส่ตรงกลาง
เอารวมกันเลยเอา
เอาฝาปิดฝาปิดฝาปิดนี่ก็คือเราใส่เป็นไข่ลงไป
มันสามารถนำมารีไซเคิลได้นะ
ก็คือ นี่ก็คือใช้เสร็จไม่ต้องทิ้งนะผมแนะนำไม่ต้องทิ้งนะใส่เป็นอาหารแบบชามแบบครั้งต่อไปได้นะครับผมเป็นเขาเรียกว่า
ใช่
reverse หรือเปล่าหรือรีไซเคิลอะไรอย่างไม่รู้เดี๋ยวระหว่างรอนะชม insert สวยๆดีกว่าไป let's go โอ้ยไข่สุกแล้วเดี๋ยวอย่าไปไหนอย่าไปไหน
ยังไม่สุกเลย
อย่าไปเข้าเฟรมด้วยโอเคเรามาเริ่มชิมกันเลยนะผม
ไปกันเลย
อ่ะเดี๋ยว ปางชิมน้ำก่อนอ่ะปางชิมน้ำก่อนเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมลองชิมน้ำก่อนนะว่ามันเป็นรสชาติเป็นเหมือนหม่าล่าหรือต้มยำกันแน่เป่าร้อนมากนะเป่าดีๆเดี๋ยวก็ตา
เออ
เรียบไงอร่อยไหม เฮ้ยนี่คือถ้าสัญญาณแฟนผมเป็นอย่างนี้คือน่าจะอร่อยนะผมนี่ ผมไปร้อนในด้วยดิ
อร่อยไหมอร่อยถ้าไม่มีไข่มันจะอร่อยมาก
ต้มยำผสมหม่าล่าเฮ้ยแต่เป็นต้มยำที่มีกลิ่นหม่าล่านิดๆ
ถ้า แต่ส่วนมากจะเป็นกลิ่นไข่มากกว่า
โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเลยอ่ะ
เราไม่น่าใส่ไข่เข้าไปเลย
เดี๋ยวลองชิมเส้นเลยดีกว่าไปเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเส้นมันจะเหนียวหรือว่าเส้นอันนี้ใส่ช้อนไหมใส่ช้อนดีกว่าไป
แป๊บนึงสิ
เดี๋ยวให้แฟนผมรีวิวก่อนเดี๋ยวผมค่อยตามไปที่หลัง
มันตัดไม่ออก
พันเราจะไม่ใช้ตะเกียบนะเราจะใช้ของที่เขาให้มานะน่ากินมากเลย ใช่ไหม
อร่อย
นุ่มไหม
นุ่มมาก
ว้ายสัญญาณบ่งบอกถึงความอร่อยของแฟนผมนะเดี๋ยวผมจะชิมน้ำลายไหลแล้วว่าคุณผู้ชมมันไม่ขาดอ่ะมันเหนียวมันเหนียวนะคุณผู้ชมมันนุ่มเหนียวนุ่มนะใช่ไหมที่รักงอที่รักอ่ะเรามาเริ่มกันเลย
ใช่ อร่อยไหม เป็นไง
มันกลิ่นหม่าล่าด้วยเริ่มจารินแล้วเราเติมน้ำหน่อยไหม
ไม่ต้องเติมหรอกเดี๋ยวมันจะไม่ได้
นี่ดูน้ำมีแค่นี้ <laughs> กว่าจะได้กินแต่ละคำมา
เป็นไง อร่อยไหม
หม่าล่ามันมาเยอะมากเลย
นี่มันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
มันมีผงหม่าล่าด้วยนะเอ้ย
เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ไข่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่นี่ดูสิเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
งำอ่ะ ที่มันจะอยู่ในยำวุ้นเส้นไหมใช่ไหม
ไม่มันสีขาวๆอ่ะ
ที่มันจะกรุบ
แมงกะพรุนไหม
ไม่ใช่
ไม่เหรอ
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ขอไปกินก่อนได้ไหม
แต่ปริมาณถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะนะแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะโอเคนะผมก็พอแค่นี้ก่อนนะผมก็ขอตัวกลับไปกินก่อนอย่าเพิ่ง
อ้าวเหรอเหรอเหรอตัวที
เราสองคนขอตัวไปกินก่อนนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
ช่อง Memory TP ด้วยนะคะ
สำหรับพวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ